สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับดิฉันฟ้าใสปล้องเกิดในชั่วโมงพลิกชีวิตกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงแล้วก็อีกครั้งหนึ่งในเวลา4ทุ่มถึง5ทุ่มค่ะคุณผู้ชมสามารถรับชมทุกรายการของทางสถานีโทรทัศน์ของเราได้ทางจาน PSI ค่ะช่อง 124 และทางระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ www.newvisionchanneltv ค่ะและวันนี้ค่ะรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตของเราก็อยู่ร่วมรายการกับอาจารย์วั้งพลังจิตค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาร่วมกันพูดคุยอันนี้เป็นคำถาม
อือฮึ
ที่เป็นคำถามทั่วไปเมื่อพูดถึงเรื่องฮวงจุ้ย
อืม
จะได้ยินว่า มันต่างกันยังไงกับเรื่องของความงมงายคะอาจารย์ระหว่างฮวงจุ้ยกับงมงายเนี่ย
ถามงงป่ะเนี่ย
งงเอาใหม่ค่ะก็คือว่าเหมือนกับหลายคนจะบอกว่าฮวงจุ้ยเป็นเรื่องของการของเรื่องของงมงายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อ่า เออ
มันอาจารย์จะบอกยังไงคะว่ามันต่างยังไงระหว่างฮวงจุ้ยกับความงมงายอะค่ะ
ต้องบอกแบบนี้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของฮวงจุ้ยอะนะคะฮวงจุ้ยมันหมายถึงในเรื่องของการจัดวางการปรับการเปลี่ยนนะคะในเรื่องของบ้านช่องห้องหับที่อาศัยสถานประกอบการสำนักงานออฟฟิศหรือแม้กระทั่งโต๊ะทำงานเราเนี่ยนะคะเพื่อให้เกิดความเป็นมงคลนะคะแล้วก็ตำแหน่งของการวางสิ่งของต่างๆที่อยู่ในสถานที่หรือว่าในบ้านนั้นเนี่ยให้เกิดพลังที่ดีเป็นมงคลกับบ้านเป็นมงคลกับผู้ที่อยู่อาศัยและนี่คือที่มาของคำว่าฮวงจุ้ยถามว่าเป็นเรื่องของความงมงายไหม ย่อมมีคนที่แตกออกเป็นสองฝ่ายอยู่แล้วข้าวนะคะไม่ว่าหนึ่งบางท่านอาจจะมีความเชื่อว่าเฮ้ยมันจะไปส่งผลได้ยังไงก็แค่การจัดบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้านึกมานึกไปนะถ้ามันไม่มีผล พี่ว่าคนเขาเลิกจัดกันไปหลายพันปีแล้ว
ใช่ค่ะจะอย่างเงี้ยมันเหมือนอย่างบางทีเขาบอกจัดฮวงจุ้ยเสริมบารมีแต่มันจะเสริมได้ไงแค่ย้ายของในบ้านอย่างเงี้ยมันเหมือนมีพลังอะไรบางอย่างทำให้หลายคนคิดว่ามันเป็นเรื่องของการงมงายหรือเปล่า
เออ อืม อ่าฮะ ก็ทุกวันนี้คนเรายังไหว้เจ้าที่ซึ่งเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่เลย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งถ้าเราให้ความสำคัญในสิ่งที่เราไม่มองเห็นแต่เป็นสิ่งที่เขามีความเชื่อกันมาแต่เก่าก่อนเนี่ยนะคะการเชื่อไว้ไม่ได้เสียหายอะไรค่ะแต่อันดับแรกการที่คุณได้ทำหรือว่าจัดให้มันถูกต้องเหมาะสมตามที่มีคนได้บอกได้กล่าวได้แนะนำอันดับแรกที่คุณได้ก็คือเรื่องของความสบายใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ
บ้านเนี่ยนะคะหรือที่ทำงานเราถ้าเราเดินเข้าไปนะคะแล้วมีความสบายใจ สบายตานะคะสิ่งที่ดีมันก็จะถูกดึงดูดเข้ามาในบ้านเราสิ่งที่ดีก็จะเป็นพลังที่ดึงดูดเข้าสู่ตัวเราและชีวิตของเรา
ค่ะ
เราคิดแบบนี้ก็ได้เพื่อความสบายใจที่สำคัญในเรื่องของการจัดปรับบ้านเนี่ยนะคะนอกจากเรื่องของความเป็นมงคลที่เรายัง
ค่ะ
พิสูจน์ได้บ้างไม่ได้บ้างสำหรับบางท่านเนี่ยอันดับแรกคือฮวงจุ้ยเองจัดปรับเพื่อความปลอดภัยในการใช้ชีวิตในบ้านด้วย
อืม
เพราะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะการที่เราจะจัดจะวางแล้วให้เกิดเป็นความมงคลนั่นหมายความว่าตำแหน่งที่เรามีวัตถุหรือว่ามีของมีเฟอร์นิเจอร์ต่างๆไปวางไว้ต้องอยู่ใน เส้นทางหรือว่าในแนวในมุมที่มีความปลอดภัยสำหรับคนที่ใช้ชีวิตในบ้านด้วยไม่ใช่สัตว์แต่ว่าสวยจัดไว้วางไว้แต่เดินไปปุ๊บมีโอกาสที่จะชนที่จะเกี่ยวที่จะหล่นใส่ได้ง่ายๆอันนั้นก็ถือว่าเป็นฮวงจุ้ยที่ไม่ดีแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ อืมอาจารย์คะฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยเนี่ยเฉพาะบ้านอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ไม่เลยนะคะ
ในรถในโต๊ะทำงานอะไรอย่างนี้ก็มีใช่ไหมคะอาจารย์
ง่ายๆอีเวนต์เนี่ย เราไปจัดงานเนี่ย
ค่ะ
เราสามารถวางฮวงจุ้ยได้เลย
อ๋อ
อย่างสมมติเวลาที่เราจะไปงานอีเวนต์นะคะหรือว่าเรามีจัดงานมงคลสมรสเราจัดงานอะไรก็ตามใน plan นะคะหรือในแบบพื้นของบริเวณบ้านหรือสถานที่หรือโรงแรมหรือสถานที่จัดงานอีเวนต์ต่างๆตรงนี้ เราก็สามารถที่จะวางฮวงจุ้ยได้ว่าเราเดินเข้ามุมนี้ควรจะเป็นมุมของอะไรบูธอะไร
อื
สินค้าอะไรเพื่อที่จะทำให้เกิดการงานหรือว่าด้านการเงินหรือชื่อเสียงเนี่ยเราสามารถเลือกได้หมดเลย
ม
มีแม้กระทั่งงานแต่งเนี่ยเคยมีนะ ลองดูอันนี้ต้องใช้คำว่าลองจริงคือเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าฮวงจุ้ยเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันสามารถทำได้ในทุกๆที่หรือเปล่า
ค่ะ
งานแต่งนะคะเราก็จัดว่าเอ้าบ้านเนี้ยเขาไม่ได้มีแขกผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนมีฐานะระดับไฮโซเจ้าสัวอะไรมากก็อยากจะรู้เหมือนกันว่างานเขาจะได้ซองเยอะไหมเราก็จัดเลยเดินเข้าไปปุ๊บมุมขวามือเนี่ยเป็นโต๊ะวางเงินเป็นกล่องเก็บซองเป็นอะไรอย่างนี้พอเดินมาตรงนี้เนี่ยควรจะเป็นโซนที่จะเอามาจัดทำธีมถ่ายภาพของคู่รักกับแขกที่มาร่วมงานมุมนี้เราควรจะไว้รูปภาพที่เป็นพรีเวดดิ้งนะ
อืม ค่ะ
ปรากฏว่างานวันนั้นเนี่ยมีแขกที่รู้ข่าวแล้วไม่ได้เชิญมาเนี่ยมาขอซองเปล่าเพื่อร่วมงานกับเจ้าภาพ
อื ม
ซึ่งถือว่าดีทำได้
อ๋อ
มันทำได้หมดข้าว
งั้น เหมือนจะอาจารย์จะกำลังจะบอกว่าฮวงจุ้ยเป็นเรื่องของสถานที่ป่ะคะอาจารย์
ใช่คือ
แล้วถ้าการแต่งตัวอย่างนี้อะคะอาจารย์มีฮวงจุ้ยได้ไหมคะ การแต่งตัว
พี่ว่าไม่ใช่นะ
ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะคือฮวงจุ้ยก็เป็นเรื่องของสถานที่อย่างเดียว
ไม่เกี่ยวเลย ใช่คือถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตาทรงผมนะคะตั้งแต่หัวจรดเท้าเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของลักษณะคือสรีรศาสตร์นะคะหรือว่า เรื่องของโง่เฮงอะไรพวกนี้มากกว่านะคะหรือว่าเป็นสีที่ส่งผลกับดวงเราวันเกิดเราราศีเราหรือเสริมในเรื่องการงานในวันนี้เนี่ยต้องสีอะไร
อืม
การเงินในวันนี้เนี่ยเป็นสีอะไรแบบนี้มากกว่าก็ต้องแยกย่อยออกมาอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะแล้วในรถนะคะอาจารย์
ในรถใช่ไหม
จัดฮวงจุ้ยได้ไหมคะ
ในรถเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องจัดฮวงจุ้ยแต่ในรถเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะคำนึงแล้วก็นึกถึงแม่ย่านางนะคะหรือเทวดาประจำรถประจำพาหนะนั่นเองนะคะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราอาจจะต้อง
อืม ค่ะ
มาคุยกันในครั้งต่อๆไปว่าเอ้ยจริงๆแล้วรถเนี่ยมีผลไหมทำไมรถคันนี้ใช้มานานมากไม่เคยมีอุบัติเหตุพอซื้อรถใหม่ป้ายแดงสภาพดีทำไมถึงเกิดเหตุเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายขนาดนี้ทั้งที่สีเหมือนเดิมเลขทะเบียนก็เหมือนเดิมอะไรแบบนี้นะคะบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่หนึ่งดวงชะตาของคุณในช่วงนั้นและสองแม่ย่านางหรือเทวดาประจำพาหนะนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะใช่เพราะบางคนที่ถามเรื่องรถเนี่ยเพราะว่าบางคนอ่ะอาศัยอยู่บนรถมากกว่าอยู่บ้านซะอีกหลายคนเลยที่ทำงานต้องเดินทางบ่อย
จิ ใช่คือใช้ชีวิตแก่กันในรถเราว่างั้นเถอะจริงๆแล้วพี่ก็เป็นคนหนึ่งนะที่ใช้ชีวิตในรถค่อนข้างเยอะมาก
ๆค่ะ
นะคะบางทีเราจะเสร็จงานจากด้านหนึ่งไปที่หนึ่งเนี่ยมันก็ต้องเดินทางต่อเวลา อันดับแรกเนี่ยเรื่องรถนี่นะในนี้แถมแอบแถมเป็นความรู้นิดนึงว่าอันดับแรกรถควรสะอาด
ค่ะ
สะอาดเพราะอะไรหนึ่งนะคะก็ถือว่าเป็นการให้หน้าตัวเอง
ค่ะ
ให้เกียรติตัวเองบ้างว่าเออรถเราสะอาดนะอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นก็เพื่อสุขภาพด้วยถ้ามีฝุ่นเข้าไปหนึ่งภูมิแพ้ถามหาแน่
ถูก ใช่ ใช่ก็เป็นลักษณะนี้นะคะอันดับที่สองก็คือเขาบอกว่าเป็นเหมือนการให้เกียรตินะคะกับแม่ย่านางรถหรือเทวดาประจำพาหนะด้วย
ค่ะ
และสามการที่เรามีรถที่สะอาดนะคะจัดวางข้าวของให้เป็นระเบียบมันหมายถึงความปลอดภัยด้วยนะข้าว เพราะบางครั้งเนี่ยบางทีเกิดเหตุฉุกเฉินกระทันหันเราจะเบรกจะหยิบข้าวของหรือว่าวุ่นวายฉุกเฉินต้องหยิบสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วมันรกมันมัวแต่ไปกังวลความไม่มีสมาธิในการขับเพียงแค่วูบเดียวเนี่ยเปลี่ยนชีวิตคุณได้เลยนะ
ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะบางทีอาจจะมีขวดน้ำหล่นไปอยู่ใต้เบรกอะไรอย่างนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นง่ายๆเลยในบนรถ
ใช่ ใช่เออนะคะเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลในอีกด้านหนึ่งด้วยเหมือนกันแต่ถ้าถามว่าพูดถึงเรื่องฮวงจุ้ยเนี่ยถามในส่วนตัวน้ำดีกว่า
ค่ะ
เป็นคนเชื่อมากน้อยแค่ไหนเอาถามงี้นี่ถามกลับกันในทางกลับกัน
ในเรื่องของวง ในเรื่องของฮวงจุ้ยใช่ไหมคะ
อืม
ก็เชื่อเลยค่ะอาจารย์
เหรอ
ตอนแรกก็ไม่ค่อยอะไรมากพอหลังจากมาจัดรายการนี้ค่ะอาจารย์
อืม
ห้องหนูเปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะวางตามหลักฮวงจุ้ยแล้วก็
เริ่มรู้สึกว่าเออมีผลใช่ไหม
มันรู้อย่างแรกเลยคืออย่างที่อาจารย์บอกความสบายใจมันมาก่อนเลยค่ะว่าแบบ
มันรู้สึกว่าได้ทำ
ใช่รู้สึกว่าได้ทำอย่างนั้นก็สบายใจแล้ว
อืมแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้าบ้านของข้าวเนี่ยทุกวันนี้อยู่เป็นบ้านหรือเปล่า
ค่ะ ตอนนี้ บ้านก็อยู่ด้วยแล้วแต่ว่าพอมาทำงานก็อยู่ห้องเช่าค่ะอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์ใช่ค่ะ
ก็คืออยู่เป็นเหมือนแมนชั่นเป็นเหมือนอพาร์ตเมนต์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมซึ่งโดยปกติแล้วบางทีอพาร์ตเมนต์กับคอนโดเนี่ยเป็นสิ่งที่เราจัดฮวงจุ้ยยากมาก
ใช่ค่ะ
เพราะมันบังคับรูปทรง
ใช่ค่ะ
เขาก่อสร้างมาคือบางครั้งส่วนใหญ่นะใช้คำว่าส่วนใหญ่นะคุณผู้ชมเดินเข้าปุ๊บไม่ซ้ายก็ขวาต้องเจอส้วมก่อน
ใช่แบบใช่ค่ะแบบที่แต่
ถูกไหมส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่แล้วบางคนก็จะมีปัญหาว่า
ค่ะ
เราซื้อคอนโดอยู่เนี่ยค่ะอาจารย์คะมันจะจัดได้ยังไงเพราะว่า เขาสร้างมาแบบนี้รูปทรงเป็นแบบนี้มันบังคับเดินเข้ามาก็เจอห้องน้ำแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วถ้ามันเจอกรณีอย่างนี้เรามีวิธีแก้หรือเปล่าแล้ววันนี้มันก็เลยเดี๋ยวในช่วงเบรกต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีประเด็นเรื่องนี้
อย่างห้องเข้าค่ะอาจารย์เปิดประตูเข้าไป <coughs> ไม่ซ้ายโต๊ะประตูห้องน้ำกับประตูทางเข้าห้องอะค่ะตรงกันเลยค่ะ
อือฮึ
อย่างนี้มันจะดีไหมคะ
ในเบื้องต้นก็แก้ได้2วิธีอันดับแรกก็คือแก้ด้วยการนำมูลี่บางหรือมูลี่เบานะคะหรือเป็นม่านบางก็ได้ปิดบังแล้วพรางช่องประตูไว้
ค่ะ
อย่างที่2ก็คือการปิดบานหนึ่งบานใดไว้ไม่ควรเปิดให้มันตรงกันหรือว่าเปิดให้มันชนอยู่ตลอดเวลาทั้งหน้าและหลัง
อ๋อ ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะและนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งในการจัดฮวงจุ้ยแล้วก็หลักคำตอบของอาจารย์วั้งว่าระหว่างฮวงจุ้ยกับเรื่องของงมงายนั้นต่างกันอย่างไรค่ะในช่วงหน้าค่ะเราจะมาดูว่าวันนี้อาจารย์วั้งจะมาตกแต่งฮวงจุ้ยส่วนไหนของบ้านค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ